ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาต้นไม้ที่สามารถปลูกในห้องน้ำได้นะคะ เราเจออยู่ต้นหนึ่งค่ะ พามาดูนะคะ อันนี้คือห้องน้ำที่ทำงานนะคะ คือจะบอกว่าต้นนี้เขาอยู่มาเป็นปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เขาอยู่ที่นี่มาเป็นปีๆแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังอยู่ได้เลยนะคะ ใบเขียวสวยน่ารักมาก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาคือต้นอะไรนะคะ วันนี้เราก็เลยจะขอแบ่งไปปลูกที่บ้านนะคะ เพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยไม่มีแสงธรรมชาติเลยนะคะ เขาเจอแต่แสงจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เขาไม่ได้รับการดูแลเลย แต่ว่าเขาอยู่ได้เป็นปีๆนะคะ คือเราประหลาดใจมาก เราไม่เคยคิดว่าจะมีต้นไม้ต้นไหนที่สามารถอยู่ในที่ที่ไม่มีแสงอาทิตย์ ตลอดเดือนตลอดปีได้นะคะ เดี๋ยวลองเราไปหาชื่อกันค่ะว่าต้นนี้คือต้นอะไร แล้วก็จะขอแบ่งไปปลูกที่บ้านด้วยค่ะ ให้ดูว่าห้องน้ำที่นี่ก็เหมือนห้องน้ำทั่วๆไปตามสำนักงานนะคะ ที่มีแต่พัดลมระบายอากาศ แล้วก็ แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลย แต่ว่า ต้นไม้เขาอยู่ได้ คือเราประหลาดใจมากๆเลยค่ะ กระถางนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศมานานแล้วนะคะ นานพอๆกับต้นที่อยู่ในห้องน้ำ เพื่อนที่เป็นเจ้าของคนที่เอามาเขาบอกว่าต้นนี้คือต้นเปปเปอโรเมียค่ะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> ว่าเปปเปอโรเมียจะอึดได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่งกระถางเนี้ยจะงามกว่าในห้องน้ำเยอะ เพราะว่าแม่บ้านเขาจะเอาออกไปไว้ข้างนอกในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปให้เขาได้รับ แสงแดดได้รับอากาศตามธรรมชาตินะคะ ต้นเขาก็จะเป็นแบบเลื้อยๆนะคะ เป็นเปปเปอโรเมียแบบเลื้อย แล้วก็จริงๆเราเอาสามารถ ตัดเอาไปแล้วก็ไปปักชำได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขอแบ่งไปปักชำที่บ้านค่ะ ถ้าใครมองหาต้นไม้ วางออฟฟิศอพาร์ตเมนต์ที่อับๆที่ไม่ค่อยมีแดดนี่ ต้นนี้ ได้คำตอบเลยนะคะสำหรับเปปเปอโรเมีย และนี่ก็คือต้นเปปเปอโรเมียที่แบ่งมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ ผ่านไปประมาณสี่เดือนค่ะ ตอนที่เอามานี่เป็นกิ่งเล็กๆนะคะ เราเห็นว่ากิ่งเขาเป็นกิ่งแบบบอบบางอวบน้ำ ก็เลยใช้ กาบมะพร้าวสับหยาบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกนะคะ ไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลย ใช้กาบมะพร้าว สับหยาบ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ คืนเลยค่ะ คือให้กาบมะพร้าวเขาแพ็คตัวแน่นๆ แล้วค่อยเอาต้นมาปลูกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้า เพื่อเพิ่มสารอาหารให้เขานะคะ รดน้ำทุกวันเลยค่ะ รดน้ำชุ่มๆทุกวัน เพราะว่าเราวางไว้ข้างหน้าบ้านนะคะ เขาชอบความชุ่มชื่นค่ะ ไม่ชอบแดดแรงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเทียบขนาดกับต้นที่ อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ อันนี้คือใบที่ออฟฟิศค่ะ ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ กับใบที่เราเอามาเลี้ยงที่บ้านนะคะ ต่างกันเลย ใบที่ไม่โดนแดด ไม่โดนลม อยู่ในที่อับๆ ก็จะเป็นใบจิ๋วๆแบบเนี้ยนะคะ กับอันนี้คือปลูกเลี้ยงธรรมชาติ ให้โดนลม โดนแสง แล้วก็ให้น้ำทุกวันนะคะ แต่คิดว่าเปปเปอโรเมียเขาก็น่าจะใบใหญ่สุดได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าเปปเปอโรเมียก็เป็นต้นไม้ที่ไม่ได้มีใบใหญ่มากนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนค่ะ ชอบแบบใบเล็กๆจิ๋วๆ หรือว่าชอบแบบใบแบบสมบูรณ์นะคะ ใครที่กำลังมองหาต้นไม้ที่จะไปวางในห้องน้ำก็ได้ต้นเปปเปอโรเมียต้นนี้มาเป็นทางเลือกอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ บ้านใครที่มีมุมอับๆ อย่างเช่นอยู่บนคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่ไม่ค่อยโดนแดดโดนลมนะคะ อยากสร้างมุมสีเขียวๆก็ลองไปหาเปปเปอโรเมียมาปลูกดูนะคะ เขามีหลายแบบค่ะ มีทั้งแบบ ใบลายแตงโมแบบใบลายก็มีนะคะ อันนี้เป็นเปปเปอโรเมียแบบธรรมดานะคะ ค่อนข้างอึดแล้วก็ทนมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ ฝากติดตามว่าคลิปหน้าจะมีต้นไม้อะไรใหม่ๆมาแนะนำกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ